นี่คือ TOYOTA HILUX TIGER ครับผม ล้อยางใช้ได้ครับ ไฟเบิกใหม่นะครับ คู่หลัง คู่หน้าขัดโคมสวยๆ นี่แก้มทุกอย่างครบเลย เกียร์ manual ห้า speed สวัสดีครับ กลับมาพบกับพีคครับ ที่ เพอร์เฟคคาร์ รถมือสองกรุงเทพแน่นอน วันนี้ผมมีรถ ตำนานครับ Tiger <laughs> นี่คือ TOYOTA HILUX TIGER ครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสาม ครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ไมล์ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โล ขายตามสภาพแต่เก็บมาให้แล้วนะครับ เกินครึ่งนะครับ สีเก็บใหม่รอบคันครับ ล้อยางใช้ได้ครับ ไฟเบิกใหม่นะครับ คู่หลัง คู่หน้าขัดโคมสวยๆ นี่แก้มทุกอย่างครบเลยนะครับ ในยุคนั้นก็ตัวนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าขับสองล้อนะ เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ขับสองล้อด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อินเสิร์ตขึ้นนะ
ใครนะไทเกอร์
แม้ว่าเราจะ ทุ่มเทหัวใจ
ก็แคปจะเป็น แคปยังเปิดไม่ได้นะครับ ตามยุคเลย เกียร์ manual ห้า speed จัดไปนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาเดียว ราคาตัด ราคาสวยนะครับ สีเก็บมาใหม่สวยงามมาก ใครอยากติ๊กเกอร์ อยากได้ติ๊กเกอร์บอกนะ เดี๋ยวลองหาดูให้นะครับ แต่จะครบหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้ย แจ๋วๆเลยครับ คันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ ดูความฟิตดีกว่า ความสวยมันน่าจะประมาณนี้ครับ มาดูห้องเครื่องกันเลย นะครับ ภายในข้ามไป รถพวกนี้มันเอาไปใช้งานมันต้องดูนี่ที่เครื่องยนต์นะครับ ดี โฟร์ ดี สิบหก วาล์ว เทอร์โบ นี่สวยเดิมครับ ตัวถัง นี่ เทอร์โบ เดิมเดิม แผ่นเพจ ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึง สตาร์ทติดง่ายนะ เป็นไง เป็นไง คุณผู้ชม ใครสนใจเบอร์โทรขึ้นอยู่ทางด้านล่างครับ โทรมาได้เลย รถอยู่ที่ Perfect Car บางนาซอยราซาน แปดสิบเจ็ด ครับ ชักให้ดูด้วย ควันไม่ออกนะฮะ เครื่องแน่นนะครับ บอดี้นี้สวย จะมีไทเกอร์ แล้วก็มีปอร์ตไรเดอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เอายังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ Perfect Car ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด ขับโชว์ทีหนึ่งแล้วกัน แจ๋วเหมือนเดิมครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรได้เลย ใครอยากได้ TOYOTA HILUX Tiger ปี สองพันสาม ครับ ไมล์ สามแสนเจ็ด ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัดให้เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ แจ๋ว